ครับก็สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านครับมานี่ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งว่านเนาะครับพอดีมาเจอว่านอยู่ริมทางครับ บ่ทันได้เข้าป่าครับมื้อนี้ มาเจออยู่ริมป่าครับแต่ว่าก็อยู่ริมทางริมถนนเนาะครับ ที่พี่น้องเห็นนี่ก็สิเป็นว่านพระตะบะครับ เฮาก็สังเกตได้ง่ายครับสำหรับ ว่านพระตะบะเนาะครับผมก็เคยลงไปแล้วครับคลิปหนึ่งแต่ว่ามื้อนี้มาเจอเพิ่นอยู่ริมทางครับแล้วก็มีต้นใหญ่เนาะครับก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปครับ ครับนี่ก็คือส่วนใบของเพิ่นเนาะครับเพิ่นก็สิมีขนอยู่ ที่ใต้ใบครับ เพิ่นสิมีขนละเอียดอ่อนเนาะครับอยู่พื้นใบของเพิ่นครับเวลาเราสัมผัสนี่ก็คงสิหูยินเสียงครับพี่น้อง ครับส่วน หัวของเพิ่นผมก็สิขุดให้เบิ่งคือเก่าละครับมื้อนี้เนาะครับ เพราะว่าผมก็สิได้นำเขาไปปลูกคือกันละครับเพราะว่า บริเวณริมทางเนาะครับรถ เพิ่นมาปรับทางปรับที่ครับก็เลยได้ชนต้นเพิ่นหักลงมาครับ ผมก็สิขุดไปปลูกคือกันละครับถือว่าเป็น ของดีของมงคลอีกอย่างหนึ่งครับนี่ก็คือหัวของเพิ่นครับ ครับส่วน หัวของเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิมีลักษณะหัวใหญ่ครับเนื้อในหัวสีขาวแล้วก็มีรสเผ็ดร้อนครับ เวลาเราลองชิมเบิ่งก็สิมีรสเผ็ดร้อนฉุนครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับคุณความเชื่อของเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิมีทางด้าน กันภูตผีปีศาจนะครับพวก ภูตพรายต่างๆเนาะครับ ในตำราเพิ่นก็ได้กล่าวไว้ครับก็คือว่านชนิดนี้เพิ่นสิมี ธาตุประหลอดละครับอยู่ในหัวครับจึงเกิดอานุภาพมีฤทธิ์มีเดชเนาะครับสำหรับว่าน พระตะบะครับ ครับคุณความเชื่อเพิ่นก็สามารถป้องกันคุ้มครองป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจละครับครับไล่ภูตพรายใดต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นผีปอบผีเป่า ผีกระสือหรือว่าผีหยังก็ตามครับ ก็สิสามารถกันได้เนาะครับสำหรับ ว่านชนิดนี้ แต่ว่าก็ สามารถปลูกไว้บ้านไว้เฮือนได้ครับก็สิบ่เป็น หยังกับพระภูมิเจ้าที่ครับสิบ่เป็นภัยกับพระภูมิเนาะครับเพิ่นสิสามารถอยู่ปลูกรวมกันได้ครับ เฮาก็ควรปลูกไว้บ้านไว้เฮือนก็สิดี นะครับสำหรับว่านพระตะบะเนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะหัวของเพิ่นเนาะครับก็ถือว่า มีหัวใหญ่เพิ่น ครับเพิ่นก็ได้หัก ออกไปอยู่ หลายหัวครับ ดินเกาะหลายครับสำหรับหัวของเพิ่นนะครับเพิ่นเป็นดินเหนียวเดี๋ยวผมสิตัดพี่น้องเบิ่งภาพ ตอนที่ล้างออกครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะหัวเนาะครับตอนขุดออกมาแล้วครับ ผมก็ได้ล้างพี่น้องเบิ่งหัวเพิ่นคักๆครับสำหรับ ว่านพระตะบะเนาะครับถ้าเรา พบเจออยู่ริมทางก็สามารถขุดไปปลูกได้ครับผมก็ได้ขุดไปปลูกแล้วครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นว่านดีว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งครับปลูกไว้กันภูตผีปีศาจ ภูตภัยต่างๆนะครับ หรือว่าเด็กเล็กเด็กน้อยให้กลางคืนหรือว่าผวาครับกลางคืน สามารถเอาหัวของเพิ่นล่ะครับนำไปผูกแขนไว้เนาะครับ